กระทรวงศึกษาธิการได้พลิกโฉมคุณภาพการศึกษาด้วย Active Learning ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูง G-PLAT 5 Step
สิ่งที่กระทรวงพยายามจะทำก็คือในโรงเรียนทั้งหมดเรา พยายามจะให้แต่ละแห่งเนี่ยมี best practice โรงเรียนของเรื่องของเรียนคุณภาพ โรงเรียนที่เป็นจุดเด่นแล้วที่มีความเข้มแข็งแล้วเขามีความพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องการให้สร้างเครือข่ายไปยังกลุ่ม เพื่อที่จะช่วยเหลือกันยกระดับคุณภาพของการศึกษา ซึ่ง Active Learning เป็นกลไกให้ฝึกให้เด็กมีกระบวนการคิดเปลี่ยนกระบวนการสอน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การปฏิบัติ โดยส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนในสังกัดได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเป้าหมายส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นผู้ที่คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ซึ่งเราเชื่อมั่นว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติเองนั้น จะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เขาชอบและมีความถนัด ซึ่งมีตัวอย่างอย่างเช่นโรงเรียนโพธิสารวิทยากรที่มีแผนการเรียนเยอะแยะมากมายที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียน ตามสโลแกนของโรงเรียนว่าอนาคตกำหนดได้
โรงเรียนโพธิสารพิทยากรจัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นั่นก็คือการจัดการศึกษาที่เน้นการเรียนเชิงรุก Active Learning คำว่า Active Learning มันฝังอยู่ในการเรียนรู้ของโรงเรียนโพธิสาร ทั้งในด้านครู ในด้านนักเรียน และในด้านผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำหรับครูเราเน้นให้คุณครูสอนโดยการตั้งคำถามให้เด็กได้คิดได้สร้างสรรค์ได้ผลิตผลงานของนักเรียนเองสำหรับตัวนักเรียนเราให้นักเรียนได้ คิดค้นนวัตกรรมนะครับภายใต้การเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูไม่ใช่ผู้สอนครับ ครูเป็นผู้สนับสนุนให้นักเรียนหาช่องทางในการเรียนรู้ไม่ว่าช่องทางออนไลน์ หรือจะเป็น onsite รวมทั้งเราได้มีการจัดการเรียนรู้ในวิชา Project Base ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และ Research Base ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งกระบวนการ Active Learning นะครับ มันก็จะอยู่ในกระบวนการของทั้งโปรเจกต์และ Research นอกจากนี้เรายังได้สอนให้นักเรียนได้ รู้จักตัวเองสำรวจตัวเอง มีแรงจูงใจเพื่อไปสู่เป้าหมายอาชีพที่ชัดเจน โดยในหลักสูตรของเราซึ่งเราปรับปรุงมาตั้งแต่พศ 2563 นะครับ ปีการศึกษานี้เนี่ยเป็นปีการศึกษาที่ 3 แล้วที่เราใช้หลักสูตรใหม่ เป็นหลักสูตรนะครับสถานศึกษาตามแนวทางการจัดการศึกษา เพื่อนำไปสู่อาชีพของเรียนโพธิสารพิทยากรนะครับ โดยเรามุ่งให้เด็กได้รู้จักตัวเองนะครับ ค้นหาความสนใจความถนัดทางอาชีพ มีเป้าหมายอาชีพที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งเหล่านี้ใช้กระบวนการ Active Learning ทั้งสิ้นนะครับ
เราได้อะไรกับการเรียนแล้วได้ลงมือปฏิบัติเองคะ
ครับผมก่อนที่เราจะมาเรียนลงมือปฏิบัติเนี่ยครับเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีก่อน
ค่ะ
และหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีเนี่ยคุณครูก็จะให้เราลงมือปฏิบัติเองครับผมซึ่งการลงมือปฏิบัติเองเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นถึงปัญหา
ค่ะ
เรามีปัญหาอะไรบ้าง ตอนนั้นนะครับเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหา แล้วก็สามารถนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้ครับ
แผนการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจและบัญชีและการบริการนะครับทำให้ผมได้ประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในอนาคตได้ครับ การที่ออกไป ศึกษาดูงานข้างนอกนะครับ ไปทัศนศึกษานะครับ ก็ทำให้ได้ รับรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการจัดโต๊ะแบบตะวันตกเป็นหนึ่งในหลักสูตรของการบริการนะครับ ซึ่งนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดโต๊ะอาหารที่บ้านหรือการจัดโต๊ะในรูปแบบของโรงแรม
การเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนโพธิสารพิทยากรนะคะทำให้หนูได้เรียนรู้ตัวเองค่ะว่าสิ่งไหนที่หนูถนัด สิ่งไหนที่หนูไม่ถนัด สิ่งไหนควรปรับปรุงแก้ไข และสิ่งไหนควรส่งเสริม พร้อมกับที่จะได้รู้ว่าปัญหาที่จะได้เจอคืออะไร และวิธีการรับมือแก้ไขปัญหาในอนาคตค่ะ การเรียนรู้แบบนี้นะคะทำให้หนูได้วางแผนชีวิตตัวเองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่หนูชอบจริง ๆ ให้หนูได้มุ่งเป้าไปเลยค่ะว่าหนูจะตั้งใจที่จะเป็นแพทย์จริง ๆ ได้เรียนรู้ที่จะเริ่มอ่านหนังสือ เริ่มวางแผนในอนาคตว่าจะเลือกมหาลัยไหน จะอ่านหนังสือยังไง จะเตรียมตัวสอบยังไงค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ